กล้านี่เด้อจ้ะ กล้าเนี่ยเริ่มปลูกเดือนมิถุนา ตอนนี้ก็เดือนกรกฎา อายุของกล้าเนี่ยประมาณ 45 วันแล้วเป็นนาหว่านเด้อจ้ะ ทั้งหมดเหตุผลที่ทำนาหว่านเนี่ยก็เพราะว่าอันนี้นะคุณครูวิเพิ่นอธิบายให้ฟังและฟังแล้วจะเสียงซาวด์แทร็ก
สาเหตุที่หว่านบอก ค่าแรงมันสูง แต่ว่าเอ็ดนาดำหมดนะ ค่าแรงหนึ่งค่าแรงสูง ข้าวผันราคาต่ำ สอง หาคนงานกะ หายากมันได้ง่ายเลย อย่าจ้างว่าโอ้ยเขาจะจ้างดำหน้าอย่าจ้างถอนกล้านี่ ไม่ค่อยได้ เหมือนกับว่า ได้เงินกะซื้อไม่ได้บางอย่างกะหาคนงานให้คนเพราะฉะนั้นก็เลยตัดปัญหาว่า เรื่องอัน หน้านี่โซนมากพี่น้องกะเอ็ดว่า